สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นอีกนโยบายสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชน โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้ผู้นำและประชาชนในตำบล ได้มองเห็นความสำคัญของการบริหารจัดการข้อมูล และการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ โดยใช้ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐและข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านกชช2ค เพื่อกำหนดแนวทางในการพัฒนาตำบล ตำบลน้ำชุน เป็นตำบลที่ได้รับการคัดเลือกจากอำเภอหล่มสัก เป็นตำบลสารสนเทศต้นแบบ ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนอย่างยั่งยืน ตำบลน้ำชุน ประกอบด้วย 17 หมู่บ้าน ครอบคลุมพื้นที่ 77.1 ตารางกิโลเมตร ด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และความหลากหลายทางวัฒนธรรม ตำบลนี้มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 11,961 คน โดยส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม และอาชีพที่ส่งเสริมในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่น ตำบลน้ำชุนได้นำข้อมูลสำคัญความจำเป็นพื้นฐานจปฐ และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านกชช2ค มาประมวลผลและวิเคราะห์ในโปรแกรม CIA ทั้ง 5 ด้าน เพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาตำบลอย่างชัดเจน ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้เรามองเห็นจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค ที่ส่งผลต่อการพัฒนาชุมชน โดยเรียงลำดับจากน้อยไปมาก จากการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน เราได้กำหนดประเด็นการพัฒนาที่สำคัญ 5 ด้าน พร้อมตัวอย่างโครงการดังนี้ 1. ประเด็นการแก้ไขปัญหาความยากจน โดยมีการดำเนินโครงการมอบถุงยังชีพ และปรับปรุงที่อยู่อาศัยสำหรับครัวเรือนตกเกณฑ์ TPMAP โครงการสนับสนุนเงินทุนกู้ยืมสำหรับครัวเรือนที่มีรายได้น้อย โครงการฟื้นฟูที่เกษตรเพื่อการสร้างรายได้ เป็นต้น 2. ประเด็นการจัดการความเสี่ยงชุมชน โดยมีการดำเนินโครงการจัดอบรมการป้องกันอุบัติภัยและภัยพิบัติในชุมชน โครงการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างและกล้องวงจรปิดในพื้นที่เสี่ยงภัย และโครงการตรวจสุขภาพชุมชน เป็นต้น 3. ประเด็นการพัฒนาด้านอาชีพ โดยมีการดำเนินโครงการฝึกอาชีพในกลุ่มจักสานและงานหัตถกรรมพื้นบ้าน โครงการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์และการปลูกผักสวนครัวในครัวเรือน และโครงการพัฒนาตลาดสินค้าโอท็อปและการส่งเสริมการขายออนไลน์ เป็นต้น 4. ประเด็นการบริหารจัดการชุมชน โดยมีการดำเนินโครงการสร้างศูนย์เรียนรู้สุขภาพชุมชน โครงการ Big Cleaning Day ร่วมพัฒนาพื้นที่สาธารณะ และโครงการรณรงค์รักษาความสะอาดและลดขยะในชุมชน และประเด็นสุดท้าย การจัดการทุนชุมชน โดยมีการดำเนินโครงการส่งเสริมการออมผ่านกองทุนหมู่บ้าน โครงการสนับสนุนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในชุมชน และโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เช่น การเลี้ยงปลา หรือการปลูกพืชเศรษฐกิจ ตำบลน้ำชุน มีศูนย์บริการข้อมูลสารสนเทศ ให้นักท่องเที่ยว ประชาชนในพื้นที่ และสามารถเผยแพร่ข้อมูล CIA ข้อมูลพื้นฐานต่างๆของตำบล ให้หน่วยงานภาครัฐ และเอกชนนำไปใช้เพื่อจัดหางบประมาณนำสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ตำบลน้ำชุน ตำบลน้ำชุนใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบ GIS เพื่อปักหมุดสถานที่สำคัญ อาทิเช่น กลุ่มอาชีพ โรงเรียน และกลุ่มโอท็อป และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความสำเร็จ กิจกรรมต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น เว็บไซต์ เพจ Facebook LINE และ YouTube เพื่อให้ประชาชนรับทราบและมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารและการจัดการข้อมูล ตำบลน้ำชุน อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ต้นแบบของชุมชนที่ใช้พลังของข้อมูลและความร่วมมือ เพื่อสร้างความสุขและความยั่งยืนในทุกมิติ ตามวิสัยทัศน์ ชุมชนเข้มแข็ง คุณภาพชีวิตดี ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ยึดหลักธรรมาภิบาล